คนโหงวเฮ้งแบบไหนดวงดี คำตอบคือ ปีกจมูกทั้งสองข้างใหญ่และอวบอิ่มครับ ปีกจมูกหมายถึงอาชีพเสริม หรือโชคด้านการเสี่ยงดวงนะครับ ตามหลักโหงวเฮ้ง ปลายจมูกหมายถึงรายได้หลัก ปีกจมูกหมายถึงรายได้เสริม หรือโชคจากการเสี่ยงดวง ดังนั้นคนที่ปีกจมูกใหญ่ อีกทั้งมีขนาดเท่ากันทั้งซ้ายและขวา มักจะโชคดีกว่าคนทั่วไป มีโอกาสดวงดี มีโชคในทุกๆเรื่องนะครับ นอกจากนี้ถ้าใบหน้าเป็นสีแดง แสดงว่าจะมีดวงด้านโชคลาภดีเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะในตำแหน่งถุงทรัพยากรครับ กึ่งกลางระหว่างคิ้วและจมูก มีสีสันเปล่งปลั่ง มักจะมือขึ้นและอาจจะถูกรางวัลสลากกินแบ่งนะครับ ลองเช็คดูสิครับว่า ปีกจมูกของคุณใหญ่ทั้งสองข้างไหมครับ แล้วดวงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ดีหรือไม่ดี อย่าลืมพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ